สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซันเดอร์นะครับผม ก็วันนี้นะก็ <laughs> กลับมาเล่นอีกครั้งนะเกมนี้นะครับผมเกมที่ห่างหายไปนานนะว่าคิดว่าจะอดเล่นไปนานแล้วนะครับผมโอเค วันนี้นะเราก็ <laughs> อยู่กับ Team Fortress 2นะครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับผม ไม่รู้นะว่ามัน ทุกท่านจะเห็นว่ามันกระตุกเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าคอมกากเลย นะก็ มาอัดเล่นดูนะครับ เผื่อว่ามันจะ ไม่มีอะไรจะพูดเอาเฮ้ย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  no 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 อุ้ยหนีแล้วโอ้ ไม่โอ้หนีแล้ว ไม่อยู่แล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็น่าจะ ทำเพื่อขอบคุณ 6,000 Subscriber นะครับผมนะ ก็อาจจะมีการแจกของกันนะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีแล้วกันนะว่าจะแจกอะไรกันมั่งนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับแก้เบื่อนะมาดูก็ได้หรือจะไม่ดูก็ได้ก็แล้วแต่นะ ก็ ถ้าเกิดได้ยินเสียงคีย์บอร์ดผมกดอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็คลิกเมาส์แล้วก็เสียงเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก็ ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่า ใช้ไมค์ที่ไม่มาตรฐานอัดนะครับ เสียงอะไรมันก็เลยเข้าไมค์นะก็ขออภัยด้วยโอ้โห โอ้โห ไม่เอานะไอ้เหี้ย คืออย่ารังแกคนที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่ได้ไหม อะไรเก๋าอะไร โอ้ยมันอัปเดตอะไรมั่งวะเนี่ย กันเมทัลสินะ นะฮะได้ข่าวว่ามี ปืนมีลาย นะ เหมือน Counter Strike เลย มันจะกลายเป็น TFGO นะฮะ TF2GO โอ้โห โอ้หวัดดีพี่อ้วน โอ้ แม่งกากจริง แม่งยอมรับตัวเองเลยอะ อ๋อ แม่งเมื่อกี้ได้ลิงเกอร์แน่นอนโอ้พี่อ้วน โอ้ยสไปโอ้ ยิงมัน โอ้โห แมปนี่ก็ใหญ่โตจริงๆ <laughs> ผมรู้สึกแม่งกระตุกกระตุกจริงๆอะนะ FPS ลดนะครับผม โอ้โห แม่ง <laughs> คือยังแหลกอยู่เหมือนเดิมนะ คือตอนผมเล่นปกตินี่มันลื่นนะ แต่พออัดแล้วมันกิน FPS นะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมถ่ายแหลกนะ ผมใช้โน้ตบุ๊กนะ โล โอ้โหโหโซเดอร์ โซเดอร์ เราถามว่าทำไมไม่ลงไอ้ EVE Hut นะ ก็ ขี้เกียจลงนะนะ ก็มันเล่นฮัทปกติมันก็ดีนะ โอ้โห อุ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดี ไอเดอร์ ไอเดอร์ เอาไงล่ะ ไอเดอร์ อ๋อ อ๋อ ใช่ จำได้ อัปเดตมีปืนตกแล้วเก็บได้ด้วย แน่นอน ใช่ไหม ใช่ไหม เก็บปืนได้ใช่ไหม แต่กูไม่เก็บครับ อู้ หวัดดีสปาย ยังอยู่ ข้ารู้ อู้ เจ็บนั่นนะ โอ้ สไนปี้ สไนปี้ ทับบี้ โอ้ ไม่ โอ้ย ลุม ใช่ ผมมีปืน มีลายอยู่จำได้ นี่ไงนะ ก็ขอบคุณน้องคนหนึ่งเนี่ย อุตส่าห์บริจาคมาให้นะ ขอบคุณมากครับผม นี่เลย กดตัวอะไรวะ ตัว F ใช่ป่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ อ๋อ ตัว F ลายมันก็ ไม่ค่อยได้สวยอะไรมากหรอกนะ ก็ เหมือนยูเบอร์ปกติทั่วไป อูเบอร์ โอ้โห โหด สปายโหด สปายโหด โหดไปไหนพี่ Come on NG Hurry up คุย ไหน ใครเรียก ใครเรียก ใครเรียกมาแล้ว เอ้า อันนี้กูก็เจอ NG NG 3 NG 3 คน เอ้า ชนะแล้ว เย้เบส โอ้โห โอ้โห มึงไปแค้นใครมาเนี่ย โอ้โห น่าสงสาร ในคลังผมก็มีแค่ปืนนี่กระบอกเดียวที่มันมีลายอะ นะ มีน้องๆเขาบริจาคมาให้นะ ขอบคุณมากครับผม yeah รู้สึกว่าผมจะไม่ได้พวกภารกิจอะไรหรอกนะ เห็นได้ข่าวมันจะมีภารกิจอะไรนี่นะ สงสัยต้องไปซื้อ <laughs> ไม่มีตังค์ งั้นก็เล่นแบบหนุกๆปกติไปแล้วกันนะ โห และนี่ก็คือกองกำลังเฮฟวี่ โอ้โห โซเดอร์ โซเดอร์ เอาไม่มา cap แล้วไปไหนกันเนี่ย เฮ้ยมอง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  อุ้ยโซเดอร์โซเดอร์เอาไงวะ แล้วกูอยากเอาไอ้ปืนหายมาทำไม <laughs> นั่นปกติผมใช้ crossbow นะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับใช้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 ไปเถอะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งโดน cap ไม่เอาหน้า ไอ้กรวก เดลิงเกอร์เดลิงเกอร์หรือเปล่า มาแล้ว ชุบ เอา ช่วยหมอด้วยช่วยหมอด้วยช่วยหมอด้วยโอ้โหลูกขี้ เฮฟวี่ โหเสียงงี้ <laughs> โดน spy ตุ๋ยเนี่ยโอ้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 ย หมอ ทั้งหมอทั้ง Heavy ก้มพร้อมกัน เสีย spy ด้วยเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องห่วงโอ้โห มีหมอทั้งคนเฮ้ยหมอขอไปเก็บเลือดก่อนนะครับ โอ้ thank you ครับ ไม่ต้องห่วง โอ้ย I am charge เอา ชิบหายแล้ว ดีแล้วดีแล้วดีแล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ยเชี่ยตบไพ่อย่ามาเบียดกู อุ้ยเยวี่ขอโทษขอโทษเอวี่โอ้ กูบอกกูจะขอโทษสักคำ ทำไมกูเป็นหมอที่กากเลยเนี่ย โอ้ยกด Uber ไม่ทัน อยากจะขอโทษงามๆไม่ cap ก่อนละพี่ พี่ไม่ cap เหรอ รู้สึกว่า Heavy คนนี้นี่ แม่งระแวง spy โคตรๆเนี่ย โอ้ย มาทำไมเนี่ย เพื่ออะไร โอ้โหกูว่าแล้ว ไอ้ มีตัวอะไรมันน่าเล่นมองๆไหมเนี่ย กูห่างหายไปนาน รู้ทำไม sniper กูเป็นอย่างนี้แล้วอ๋อ เล่นครั้งสุดท้ายลืมแล้วแม่งจัดตัวอะไรยังไงบ้าง เล่น Heavy กูเล่นมั้งดิ
We have captured the control point.
ไม่เหมาะ Heavy ระยะไกลต้องระยะใกล้ๆระยะเผาขนน่ะ ต้องระยะเผาขน Heavy อะ เสี่ยว spy เนี่ย กูเป็น Heavy ที่ noob จริงๆ กูไม่หนีหรอก เฮ้ย Pyro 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 Soldier Soldier โอ้โห Soldier เอ้ย Heavy แม่งเรียกมั่วแล้ว โอ้โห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 ถอยถอยถอยโอ้โห อย่านะ spy เฮ้ย cap ด้วย cap ด้วย เดี๋ยวกู cap เป็นเพื่อน เอ้ย <laughs> นะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอเค มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye ครับผม yeah.